สวัสดีครับ วันนี้คุณกลับมาอยู่กับ mxphone อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่กับโอเช่นเคยครับ คลิปนี้ครับเราจะมา Unbox นะครับ ตัวนี้กันนะครับ vivo X หกสิบ Pro นะครับ เรือธงจากทาง vivo นั่นเอง ตัวนี้ตื่นเต้นมากๆตั้งแต่ได้มาแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้แกะกล่องกันเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าซีลยังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วดูว่าด้านในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง และดีไซน์ของ vivo X หกสิบ Pro เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หน้าตาของกล่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ากล่องเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเนื้อทรายนะครับ แล้วก็จะมีประกายวิบวับแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็เนี่ยตัวตอนนี้นะครับ ตัวกล่องยังไม่ได้ไม่ได้ทำการแกะอะไรเลยนะ เราจะแกะดูไปพร้อมๆกันเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆเลยนะครับอ่ะพอเราพลิกกลับมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ตัวกล่องก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรนะ โดยรอบกล่องนะฮะก็จะมีรายละเอียดอยู่ที่บริเวณด้านหลังนะฮะ มีชื่อโมเดลต่างๆเนาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันว่าด้านในเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเอ่อ vivo ตระกูล X เนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะมาในลักษณะกล่องทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ จะไม่ได้มาในลักษณะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ กล่องค่อนข้างที่จะไอ้นี่เหมือนกันนะเนี่ยดูดเหมือนกันนะเนี่ยอึ๊บค่อยๆแกะอ่าเปิดมาได้แล้วนะครับ ว้าว และนี่นะครับก็คือด้านในนะครับของ vivo X หกสิบ Pro นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการแกะกล่องดิบๆเลยนะขออนุญาตวางกล่องดีๆก่อนโอเค ตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพลาสติกห่อมาชั้นหนึ่งสีที่ได้มานะฮะเดี๋ยวโอ๊ตดูก่อนว่าเราได้สีอะไรมา ด้านหลังน่าจะมีบอกไว้อึ๊บ อ่าด้านหลังนะครับบอกว่าสีนี้นะครับคือสี Shimmer Blue นะครับ นี่สี Shimmer Blue นะครับดูด้านในกันดีกว่า อึ๊บ สี Shimmer Blue นะฮะสวยไหมสวยเนาะ สวยอะดูดูดู อันนี้คือ vivo X หกสิบ Pro สี Shimmer Blue นะครับแกะพร้อมๆกันดูพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้คือเลนส์กล้องนะครับตัวนี้อย่างที่เขาบอกมานะครับว่าสเปคที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้คือกล้องเนี่ยจะเอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาร่วมกับเลนส์ ZEISS นะเลนส์ ZEISS ก็จะเป็นเลนส์ที่ระดับโลกเนี่ยให้การยอมรับนะ ถึงความเป็นมืออาชีพนะฮะสวยมากๆเลยอันนี้คือตัวเครื่องโดยรอบนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ด้านซ้ายไม่มีอะไรนะด้านซ้ายจะเป็นตัวเครื่องเรียบๆด้านบนนะครับก็จะเป็นตำแหน่งที่ จะมีตัวหนังสือมานะครับบอกว่าเป็น professional photography นะครับเขาน่าจะเป็นจุดเด่นที่เขาพยายามจะผลักดันนะนะว่าจะให้ vivo เนี่ยเป็น SmartPhone ที่ มีจุดเด่นในเรื่องการถ่ายภาพอ่ะเนาะเพราะ co กับเลนส์ ZEISS แล้วนะครับ ส่วนด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม power นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ ปุ่มปรับระดับเสียงนั่นเอง และด้านล่างครับจะเป็นตำแหน่งของถาดซิม พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็น่าจะเป็นลำโพงนะครับที่เราคุ้นเคยกันอ่ะด้านหลังครับก็ไม่เป็นอะไรนะ เป็นฝาหลังที่มี vivo สแกนอยู่ตรงนี้ แล้วก็บริเวณกล้องนะครับ ถามว่านูนออกมามากไหมอ่ะเอาให้ดู ก็ไม่ได้นูนออกมามากมายขนาดนั้นนะฮะนูนเล็กน้อยนะครับ แต่โมดูลกล้อง vivo เนี่ยพักหลังทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะเห็นไหมสวยอะ่ะ เออ สวยมากๆเลยนะครับ ค่ะนะครับโอ๊ตข้ามขั้นตอนการตั้งค่ามาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ล็อกอินอีเมลต่างๆไปอะเนาะก็เข้ามาที่หน้าจอหลักแล้วนะครับ จะเห็นว่า SmartPhone ตัวนี้เนี่ยหน้าจอค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จอสวยนะ ดูด้วยตาเปล่าสวยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ไหมเข้าไปดูการตั้งค่ากันดีกว่านะครับ หน้าจอนะฮะโอเค หน้าจอนะครับตามสเปคนะฮะสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์โอ๊ตตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยละกัน เพื่อความรวดเร็วทันใจนะ เพื่อความแบบ smooth อะนะ ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตาเปล่าเนี่ยคือลื่นมากๆเลยนะฮะ แล้วก็สเปคเบื้องต้นนะครับเอาเข้าไปดูข้างในให้ก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไง โอเค ตัวนี้นะครับชิปประมวลผลเป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ Octa Core นะครับ แรมให้มา สิบสอง แล้วก็บวกสามกิกนะทั้งสามกิกตรงนี้โอ๊ตไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวขอไปทำการบ้านก่อน แล้วก็เวอร์ชันเนี่ยที่เขาให้มาจากแกะในกล่องมาเลยเนี่ย Android เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก นะครับ อืม แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาเนี่ยให้เป็น Funtouch โอ เอส นะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดห้า ถ้าจำไม่ผิดนะ เช็คก่อน อ่ะ Funtouch โอ เอส ไม่ใช่แล้วนะครับ เออเป็น Funtouch โอ เอส เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วนะ อืม นะครับ สำหรับตัวนี้สวยมากๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นการ unbox ให้ดูนะครับ ตัวเครื่องเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวดูในกล่องว่าเขาให้อะไรมาเพิ่มเติมอีกบ้างเนาะ ในกล่องที่เขาให้มานะครับ พอกล่องเนี่ยจะดูพรีเมียมนะกว่ากว่ารุ่นเอ่อซีรีส์เอ่อ V ต่างๆอะเนาะ ตัวนี้จะเป็น X นะครับ ที่เขาให้มาด้านในนะครับ ก็จะเป็นนี่เลย กล่องแรกก่อนก่อนกึ๊บแกะยังไงไม่กล้าแกะเลยอ่ะอ่าตื่นเต้นนะเนี่ยว่าเขาให้อะไรมาบ้าง จะเป็นหูฟัง เอ้ย หูฟังเปลี่ยนแบบใหม่เป็น in-ear เนาะ เป็น in-ear แบบนี้แล้วนะครับ น่าสนใจมาก แปลกดีอ่ะ สวยดีน่ารักดีสีขาวนะครับ แล้วก็จะมี stand เป็นอะไหล่ของซิลิโคนมาให้นะครับแล้วเป็นหูฟังแบบนี้ อ่าแน่นอนเมื่อกี้ที่เราดูตรงตูดชาร์จอ่ะนะเขาจะไม่มีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มาให้แล้วนะครับ ดังนั้นหูฟังที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นแจ็คอย่างนี้เหมือนเดิมแต่แต่ว่า เขาจะมีแจ็คหางหนูมาให้แบบนี้นะครับ คลิปก่อนเนี่ยจะมีคนเข้าใจผิดว่า vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี เนี่ยเขายังให้พอร์ตหูฟังมาอยู่ พอร์ตหูฟังเนี่ยที่หมายถึงนะครับเขาจะไม่ได้ติดมากับตัวเครื่องแบบนี้แล้วนะครับ แต่เขาจะให้หางแบบนี้มา แกะให้ดูเลยก็ได้ เขาให้หางแบบนี้มานะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับตัวเครื่องอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ แล้วถึงต่อกับหูฟังนะครับ นั่นหมายความว่าเขาให้พอร์ตหูฟังแบบแยกมานะครับ โอเรียกสั้นๆว่าหางหนูนั่นแหละนะครับ ซึ่งเอ่อเป็น เขาเรียกว่าเป็นชื่อที่เราเรียกเล่นกันใช้เรียกแทนมากกว่านะครับ หางหนูเนี่ย นะฮะหนึ่งเส้นอ่ะหูฟังจบไป ต่อไปเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวนี้น่าจะรองรับอ่า vivo Flash Charge สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับ รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะ ก็คุ้นๆกันดีนะครับ รุ่นหลังๆก็ให้มาเกือบหมดแล้วนะสำหรับอะแดปเตอร์ชาร์จแบบนี้นะ รองรับชาร์จ สามสิบสาม วัตต์นะครับ แล้วต่อมาที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นตัวเคสนะฮะ เคสตัวนี้เนี่ยลักษณะแปลกมากๆเลย เพราะว่าเขาจะเปิดด้านข้างมาแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใส่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เคสจะเป็นเคสพลาสติกค่อนข้างที่จะเป็น พลาสติกจะบอกแข็งก็ไม่แข็งนะเนาะ อ่อนก็ไม่อ่อนนี่ลักษณะประมาณนี้ใส่พอดีเครื่องเลย สวยมากๆนะครับ ดูโชว์เครื่องแล้วก็แบบ ดูรักษาเครื่องได้ระดับหนึ่งแต่ว่าด้านข้างจะเปิดแบบนี้เนาะต้องระวังนิดนึง แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ที่ให้มาพร้อมกับเข็มจิ้มซิมแบบนี้นะครับ และก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะสีขาวแบบนี้นะครับ เส้นค่อนข้างใหญ่ อืม ก็ที่เหมือนที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาซนกันหน่อยดีกว่าว่า Storage สองร้อยห้าสิบหก ในรุ่นนี้เนี่ยเขาแกะเพิ่มหน่วยความจำได้หรือเปล่านะฮะ ถาดซิมที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ จะเป็นใส่สามารถใส่ได้สองซิมเนาะ แบบนี้นะครับ เอ๊ครับใครครับคาจะใส่ได้สองจะเพิ่มหน่วยความจำได้ไหมเอ่ย เหมือนจะเพิ่มไม่ได้ยังไงไม่รู้เลย เดี๋ยวเราเก็บไปทำเป็นการบ้านในเรื่องรีวิวอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าดูตอนนี้ ลองเลยละกัน เหมือนจะไม่ได้แล้วนะ โอ้ยเสียใจด้วยนะครับ ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำได้นั่นเองนะครับสำหรับ vivo X หกสิบ Pro ตัวนี้ แต่ สองร้อยห้าสิบหก คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วแหละเนาะ เอาละครับ เรามาทบทวนสเปคคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับตัวกล้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และอีก สอง เลนส์เนี่ยจะความละเอียดเท่ากันที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ที่น่าสนใจคือนะครับนอกจากจะ co กับ ZEISS แล้วนะฮะยังมีการใส่ gimbal นะครับหรือว่ากันสั่นลงมาในกล้องด้วย คือก่อนหน้านี้เขาพยายามชูนวัตกรรมกิมกล้อง gimbal มานะครับสำหรับ vivo เนาะก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันในรีวิวอีกครั้งหนึ่งว่ากล้องกันสั่นตัวนี้จะพัฒนาจากเดิมเป็นยังไงนะครับกล้องหน้านะครับจะมีความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับโอ๊ตเปิดตรงนี้เพื่อให้เห็นนะว่ากล้องเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบกลมๆรูๆแบบนี้นะครับ หน้าจอนะครับเขาเรียกว่าหน้าจอ Ultra O Screen นะครับก็จะเป็นหน้าจอเต็มขอบแบบนี้นะครับทำให้กล้องเนี่ยก็จะไม่มีรอยบากอะไรมากวนใจเนาะเดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับกล้องหน้าและกล้องหลังทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวแต่อันนี้เรามาแกะกล่องให้ดูก่อนนะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยเต็มตาอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับก็จะเป็น หน้าจอค่อนข้างแบบเป็นแนวยาวแบบนี้เนาะ ให้ดูตัวเครื่องรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยอะ สวยงามมากนะครับยังไงคลิปนี้เนี่ยเรามา unbox ให้ดูนะครับว่าในกล่องเขาให้อะไรมาแกะกล่องมาเขาให้ระบบปฏิบัติการอะไรมาและ ดีไซน์ภายนอกเป็นอย่างไรสีสันเป็นอย่างไรรวมถึงกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยมีดีไซน์เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวรีวิวนะครับติดตามที่ mxphone นะครับเราจะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งเป็นลักษณะของบทความนะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของ mxphone ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเรามีอะไรมาแกะกล่องให้ดูเนี่ยเราจะมาแกะกล่องให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเกิดถ้าเกิดชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยถ้ามีเวลาเหลือหรือว่าทำทันเนี่ยเดี๋ยวจะทำรีวิวเป็นคลิปมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับและนี่คือทั้งหมดของการแกะกล่อง vivo X หกสิบ Pro ตัวนี้ครับสวยงามมากๆขออนุญาตไปลองก่อนนะครับ